สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวอยู่ที่ทะเล ทะเลอะไรพี่ หัวหินใช่ไหม หัวหิน หัวหินครับ หัวหิน นี่บรรยากาศ ตอนนี้ประมาณเวลา 9 โมง มีม้าให้ขี่พร้อม โอ้ เดี๋ยวค่อยขี่ ขี่ม้า เที่ยวละ 400 กว่าบาท ตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศ จะเป็นข้างตึกสูงๆ ครับพี่น้อง นี่ ตึกโรงแรม โรงแรม อยากขี่อะไรนี่ เจ็ตสกี บรรยากาศ คนบ่ค่อยหลาย น้อยเดียว นี่ ทะเล โอ้ ฮ้อนแดดหลายกว่า แดดหลาย แดดหลายพี่น้อง แดดหลาย ถ้าขี่อันนั้น ขี่นะ เจ็ตสกี เจ็ตสกี นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม ถ้าไปขี่ บ่ฮู้ว่าจักบาท บ่ทันได้ถาม เดี๋ยวถามก่อน ราคาว่าจักบาท บรรยากาศเย็นดี อู้หู ทะเล เสียดายคนน้อยพี่น้อง คนบ่หลาย นู่น คนอยู่พุ้นหลายดิ อยู่ข้างหน้าพุ้น คนเต็ม ตอนนี้ก็ได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่กลางบรรยากาศทะเลพี่น้อง นู่น เจ็ตสกี ถ้าไปขี่ รอบละ 400 400 บาท นี่ นู่นฝรั่งมันอยู่ข้างในพุ้นก็ขี่กันอยู่เต็มเลย โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เสียดายคนบ่หลายนู่น พุ้นคนหลายอยู่พุ้น พุ้น ข้างโรงแรม เดี๋ยวจะไปขี่เจ็ตสกีพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ น้ำก็ โอ้ย งามเลยพี่น้อง งามใสๆ นี่ ฝรั่งก็อาบน้ำให้พุ้นกับลูก เดินไปถึงเจ็ตสกีวะ เดี๋ยวไปขี่ม้า ขี่เจ็ตสกีก็ได้พี่น้อง ม้าก็มีหนึ่ง โอ้ ทะเลหัวหิน หัวหินพี่น้อง หัวหินเนาะ โอ้ สุดแสงตาของทะเล โอ้ บ่ไหว ฮ้อนแดด มื้อนี้ก็จะกลับฝั่งแล้ว ไปหากินข้าวกินน้ำ บ่ไหว นี่บรรยากาศแดด แดด เที่ยวทะเล อันนี้คือจะเป็นโรงแรม นี่เห็นบ่ ทะเลด้านหลังพี่น้อง บ่ไหว ฮ้อนแดด นี่จะเป็นเก้าอี้ตั้งเอาไว้นั่งกินเหล้ากินเบียร์ วันนี้ก็ต่อจากคลิปที่ทะเล นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ใครที่จะไปหัวหินต้องเห็นรูปปั้นห้าหกองค์นี่ บรรยากาศคนก็เยอะมาก แดดก็แดดพี่น้อง เที่ยงคืน เอ้ย เที่ยงกลางวัน ก็ถือชาเขียวพร้อม บรรยากาศดีมากเลย ฮ้อน แดด นี่ เมื่อกี้ก็ตอนเราจะเข้ามาเขาก็อธิบายอย่างดีเลย แต่เราไม่เข้าใจ มันยาวเกิน อธิบายยาก แค่ให้ดูบรรยากาศ โอ้ ลมพัดแฮงมาก นี่ จะเป็นห้าองค์ โอ้ ร้อนมากเลย ร้อนแดด แดดมากเลยท่านผู้ชม นี่ บรรยากาศ รูปปั้นใหญ่มาก ใหญ่ดีพี่น้อง รูปปั้น บ่ได้น้อย เบิ่งแต่ไกลคือน้อยๆ มาตัวจริง โอ้โห โคตรใหญ่ ถ้าใผที่ไปทะเลหัวหิน ถ้าไม่มานี่ ถือว่าบ่ได้ไปหัวหินเลยนะ ถ้ามาตรงนี้ หัวหินของจริง คนก็จะบ่มานี่ เพราะว่ามันแดด ไม่มีใครอยากออกมาดอก เขากลัวดำ บริเวณรอบๆ ก็คือกว้างมาก นี่ ใครที่ไปหัวหินก็ต้องเจอรูปปั้นตัวนี้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดองค์ <laughs> รูปปั้นเจ็ดองค์เลยพี่น้อง อุทยานอะไรวะ อ่านไม่ค่อยออกภาษาไทยพี่น้อง <laughs> ใหญ่มากเลย สนามหญ้า กว้างมาก บรรยากาศ ถ้าแบบตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าอาจจะคนเยอะ คนหลายมาก แต่วันนี้มันอยู่เที่ยง อากาศก็แดดร้อนมากเลยทุกคน บ่ไหวนี่ คนก็ประมาณนี้แหละ ก็จะมาถ่ายรูปถ่ายกันเต็ม ถ้าใครที่ไปหัวหินต้องมีรูปปั้นตัวนี้ ถือว่าหัวหินของแท้เลยพี่น้อง ถ้าใครที่ไม่มีรูปนี้ไปทะเลหรือว่าเที่ยวทะเลไม่มี ถือว่าไม่มาไม่ถึง ถ้าถึงนี่ถือว่าโอเคเลย สาวๆ ก็มีเลยพี่น้อง สาวๆ ขาวบะโบะถ่ายรูปนะ <laughs> นี่ อันนี้ก็เที่ยวมาจากต่อที่ว่าคลิปที่ว่าเราไปทะเลเมื่อเช้านี่ วันนี้เราก็มาแวะตรงนี้ ของในหลวงรัชอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ที่ 9 อะไรไม่ ที่ 9 ที่ 10 นี่ บรรยากาศประมาณนี้พี่น้อง ตอนเที่ยง ฮ้อนแดดมากเลย รถเขามาเติมน้ำเติมอะไรก็ไม่รู้นะ คนก็เยอะมากนะทุกคน เพราะว่าบ่อนจอดรถอยู่ข้างนอกนู่น อันนี้เป็นสนาม เป็นเดิ่น คนเยอะมากเลย เขาถ่ายรูปกัน หลบแดดด้วย โอ้ย อากาศร้อนมาก <laughs> ไปเดินซื้ออะไรอยู่ นี่บรรยากาศ กำลังจะกลับแล้วพี่น้อง วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้เนาะ กลับแล้ว ไป อากาศร้อน บรรยากาศเที่ยง ร้อนมาก กลับเด้อ กลับบ้านแล้ว